มาครับทุกคน มื้อนี้ ผมกะสิได้ซื้อของครับ ไปฝากคนป่วย คนผู้นั้นก็คือเป็นบุคคลสำคัญนะครับเนาะ ที่ผมมาถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกของของเพิ่นนี่ก็คือคลิปเพิ่นนี่ ปังครับ แตกแสนแตกล้านก็ย้อนเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นป่วยครับ ผมก็เลยได้ ซื้อ ของกินของหยังมาฝากเพิ่นครับครับ เตรียมเลยครับ เพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ปฏิบัติงานต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งครับว่า อันรุ่นพี่พวกนี้เพิ่นนอนพักตัวอยู่ครับอยู่ในห้อง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งครับ แล้วก็ เอาของกินไปให้เพิ่นนำครับ เขาซื้อมาแบบหลายเลยครับ ตามไปเบิ่งนำกันครับ นี่นี่ครับทุกคน เราก็พักตัวอยู่นี่ครับ เขตหวงห้ามห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตกันนะ เตยครับ <laughs> นี่ครับพี่เตยแล้วนอนป่วยครับ กลับพี่กลับมาโรงพยาบาลในเมื่อวานครับเรื่องเมื่อเช้านี่
มื้อคืน
โอ้กลับมาเมื่อคืนนี่
มา
อืม
ทุ่มกว่า
ซื้อแนวมาฝาก
อืม
กับเขาวแหละ บ่เคยไปกินน้ำกันบ่
นั่งนั่งบ่ล่ะ
อ่ะ
เอาหันแล้ว
หมอหมอห้ามห้ามไปนั่งนำมันบ่
นั่งได้แต่ว่าแห่งไกลกัน
โอ้โอเคเขาทำกันกินอยู่นี่อะไรกัน เดี๋ยวพอไปนี่เด้อครับ
ระวังหันระเบิงจากอบเราเห็นอย่างของเราอยู่นั่น
โอเค